สวัสดีครับทุกคน ผมเด็กชายสอง แนะนำตัวให้ทุกคนครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เด็กชายสองจะมาแกล้งคุณครูมิสทีกัน ไป
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา
มา เริ่มเลยทุกคน มา เริ่มกันเลย เริ่มกันเลยทุกคน โอ้ย
To the
ลูกฉันมันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ฉันว่าฉันจะไปประกวดนางงาม ครูเนี่ยนับจะเป็นนางงาม ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวเราต้อง พาทัวร์บ้านครูเหมือนเดิมเฮ้ยทุกคน เฮ้ย เขาบอกว่า
I'm definitely the best chef in the world.
เก็บบันไดใช่ไหม ครูขัดกระทะอยู่หรอ มาทุกคน อุ้ย มีรอยเท้า อุ้ย ว้าว อัศจรรย์ ว้าว ว้าวว้าว เฮ้ย โอ้ อะไรอะ ลงไป อุ้ย เฮ้ย ตาย ตายแล้วทุกคน ตายสุดๆ ตายแล้ว วันนี้ เราต้องใช้วิธีการจู๊แกเจ็บ วิธีการ โดดลงข้างล่างสิ เฮ้ย ตายแล้วครูล็อกบ้านอีกโอ้ยพอคุณอะเนาะ พอคุณเนาะพอคุณเนาะตายตายตายแล้วบักเดอเอิญเดอพอคุณเนาะพอคุณ พอคุณตายแล้ว ทำไมโอ้โห ครูจุกหนู มาแล้วไป ลงข้างล่างดีครับทุกคน จะทำอะไรได้อะ ครูบอก มันหายไปไหน มันหายไปไหน ได้กุญแจมาแล้วสีแดงตรงกัน มา นี่ไงกันไกร ได้คาราเล็กเต็กเต็กมาด้วย สนุกแน่ๆโอ้ฉันจะเป็นคนที่สวยที่สุดในโลกนี่ไงทุกคน นี่ไงทุกคนรูปที่คุณครูเขาถ่าย อะไรของเขาไม่รู้เนาะคุณ ผู้ชมทางบ้าน ทุกคนมีข่าวจะบอกคือใครเป็น FC สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพนะทุกคนพระราชดำรัส EP 2 มาแล้วนะทุกคน FC สมเด็จพระเทพ อย่าพลาดเลยนะทุกคน วันนี้ โอ้โห ครูกรีดแรงมากว้าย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  ครูมา
I will punish you, you little rascals!
What? มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ตามมาเร็วตามมาเร็ว คราวนี้ต้องลงล่างสถานเดียวและทุกคน ไป วิ่ง
I will make sure
ครูบอก
never bother me again.
มันหายไปไหน ไปทุกคนเราว่าเรารีบทำภารกิจกันเลย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยโอ้ โห เดี๋ยว โอ๊ยตายแล้ว เราต้องถ่วงเวลาครูด้วยการกดกริ่งนะทุกคน
There goes that stupid bell again.
ไปครูจะได้ อุ้ยทุกคน เราว่าเราก็จะต้อง แอบจุกเอาไว้ก่อนครูกำลังเดินออกไป เนาะ ขณะนี้ครูกำลังเดินออกไป เนาะ ไหน ว้าว อุ้ยทุกคนเราเคยดูคลิปมามันมีอยู่2ชุด ใช่ปะอุ้ย เร็ว เราต้องรีบแล้ว ตัดแล้วไปเลย ไป แอบครูอยู่ตรงนี้แหละ อ้าว ไปทุกคน ได้เวลาแอบดูครูแห่งชาตินะทุกคน โอ้ยตาย แล้วครูนี่ก็เอกชีจริงๆ
No!
โอ้ my god
My
ทำไมชุดฉัน ชุดของฉัน เย่เย่เย่เด็กชายสองชนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคุณครูบอก โอ้ยน้อย สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย